ใช่
กอดดีกอดดีกอดพี่กันกอด
แล้วลูกโอ้โหรุนแรง
รุนแรงตัวใหญ่ครับ บอลจุงบนออสบน สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้แฟนคลับของคุณออสกับแม่แป้งของเราครับวันนี้มาปางช้างแม่สาของเรานะครับมาหาพายออสนะครับ วันนี้ พี่พี่ไก่นะครับผม สวัสดีครับพี่ไก่ครับสวัสดีครับ เนี่ยพี่ไก่ก็มีของฝากอะไรของฝากให้
ฝากให้ลูกชายลูกสาว
ลูกสาวลูกสาวด้วยนะครับ
เอากล้วยมาให้น้องแป้นกับไพโอ๊ตด้วย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปหาพี่ออสนะ
จ้ะ
ครับผมครับ
อันนี้ให้ลูกกิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปหาไพออสเนาะไพออสอยู่ข้างบน ใช่เราไปหาไพออสมา
ดูหนึ่ง มันก็แต่ง
วันนี้ fc ของ
มีแบงค์ห้าร้อยนะสินะ
ออสกับแม่แป้นเราแม่แป้นเรา
อืม ไม่
ไปอยู่ป่าแล้วนะครับวันนี้ก็เหลือแต่
ไม่รู้
ออสนะครับมา
แบงค์แบงค์ห้าร้อยมีสิคะ
รับเชิญนะครับ พี่พี่ไก่เรานะครับผม
นี่เดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่ะ
ก็แฟนคลับจากสิงคโปร์ใช่ไหมพี่ไก่ครับ
มันจะไปค่ะ
ขอบคุณครับพี่ไก่เราอยู่สิงคโปร์นะครับผม นี่นะครับอยู่ไกลนะครับ
ไปแบงค์ไป
วันนี้ก็มา เจอเจอพายออสนะครับสง่างามนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นี่นะครับ ข้างบนก็จะเป็น
ให้อันนี้ไปตัวได้
แม่จันน้อยนะครับพี่แม่จันน้อยนะครับผม
พุ่มไป ไปข้าง
ข้างบนนะฮะ
อืม พุ่มไปก็ ไปตัวคอนี่เดี๋ยวแอนเราเหรอ อยากให้ถึงได้อะ
แป๊บนึงนะขาย ดีดีออส เวลาได้กินของกินนี่ก็มักจะกินยากตามไปด้วยครับ มันใหญ่มาก โอเค
พอแล้ว
จับบน
พอแล้ว รับได้เนอะ
ได้ครับผมอ่าบน ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
อันนี้ของ ของไม่เป็น
จับยอดจับบน ของแม่แป้นนะครับ ขอบคุณมากพี่ครับครับครับ ขอบคุณมากครับผมมาถ่ายรูปกับได้นะครับเดี๋ยวให้ออสกอด มาป้อนให้ที่ที่ปากเลยบนออสบนสูง
ครับ
อย่าบน อ่ะกอดกอดพี่กันลูกกอด กอดดี
ใช่
กอดดีกอดดีกอดพี่กันกอด
แล้วลูกโอ้โหรุนแรง
รุนแรงตัวใหญ่ครับ บอลจุงบนออสบน นะครับต้องขอบคุณ พี่ไก่ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็มาหาไพออสเราแล้วนะครับแป้นเราไม่อยู่ครับเสียดายมากครับพี่แป้นเราเข้าป่าไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ขุนศึกก็ไม่มาเนาะ
ขุนศึก
อยู่ข้างบน
ครับอยู่ข้างบนครับ ครับผม เจอไพออสแล้วครับผมนี่ <laughs> ตัวใหญ่ครับ
อืม
ตัวใหญ่สุดแล้วครับ
อืม
ได้กี่ปี ตัวนี้อายุเอ่อสามสิบกว่าละสามสิบเก้าเนาะ
มีเนื้อมีหนังขึ้นมาเนาะ
ครับผม
ตอนนั้นตกมันก่อน
ตกมันแล้วก็ไม่ค่อยจำควานฮะก็เลย ไม่ค่อยให้อ้วนสักเท่าไหร่ครับคราวนี้พอประมาณนะครับจะอ้วนมากกว่านี้จะตกมันรอบสอง
ตอนนี้ดี ดีขึ้นแล้ว
ตัวผู้นี่ต้อง คุมอาหารหน่อยนะครับ เพราะว่านิสัยเขาจะเปลี่ยนเวลาช่วงตกมันครับ อยู่ดีออส
หมดแล้ว
นะพอ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับพอเลย
อืมหมดแล้วครับเดี๋ยวให้พ่อซื้อให้ใหม่
บายบายพี่บนบน บนบนงบายบายพี่เหรอ
อ่า
บายบายบนบน
บายบายเดี๋ยวให้พ่อซื้อให้ใหม่
ครับดีก่อนครับดี ออสครับก่อนลูก
โอ้ครับ
โอเคนะครับ บายบายครับผม